สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะคะ กลับมาในคลิปนี้นะคะนัตตี้จะมาขอรีวิวเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับสาวๆยุคใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ เป็นของ Lesasha นะคะ ตัวนี้เป็นเซต Beauty Gadget จาก Lesasha นั่นเองจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนัตตี้จะมาบอกว่าแต่ละตัวนี้นะคะ มีวิธีใช้แล้วก็รวมไปถึงมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างนะคะ กับ Lesasha Beauty Gadget ค่ะ มาดูตัวแรกนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะนั่นก็คือตัวนี้นี่เลย ตัวนี้เป็นเครื่องดัดขนตาไฟฟ้านะคะ จะมาในกล่องที่เป็นแบบนี้นั่นเอง ตัวนี้ความพิเศษของเขานะคะ เป็นเครื่องดัดขนตาไฟฟ้าที่สามารถดัดขนตาให้งอนนานได้แล้วตัวนี้แบบว่าเจ๋งมากๆเลยที่เห็นเป็นเป็นยางสีแดงๆตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเขาทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจในเรื่องความทนทานกันได้นะคะ กับเครื่องดัดขนตา ตัวนี้จะเป็นตัวนำความร้อนนะคะ จะมีความร้อนขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะใช้เป็นถ่าน เอ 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 นะคะ จะใช้เป็นถ่าน เอ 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 สองก้อนเท่านั้นนะคะ วิธีการใส่ถ่านนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ก็จะใช้ถ่านสองก้อนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ส่วนวิธีการใช้นะคะเขาก็จะมีปุ่ม on แล้วก็ปุ่ม off นะคะ ตรงนี้นะ ก็ถ้าจะใช้นะคะเราก็เปิดไปที่ปุ่ม on ปุ๊บนะคะ ก็จะมีไฟแสดงสถานะของเครื่องขึ้นมาเป็นสีเขียวๆตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ถ้ายางนะคะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีใส แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้วนะคะ แสดงว่ามันได้มีความร้อนเกิดขึ้นมาบนพลาสติกนะคะพลาสติก เอ บี เอส ตรงนี้เรียบร้อย นี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีใสแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มอุ่นๆละ ถามว่ามันร้อนมากไหมมันไม่ได้ร้อนมากจนแบบว่าโอ้โห ทำให้ตาเราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะคะ เพียงแค่อุ่นๆนะคะ ส่วนวิธีการใช้นะคะ ก็จากนี่แหละนะคะ มันก็จะมีตัว เป็นสำหรับ นี่ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เลย ง่ายๆ ดัดง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่เอาเป็นดัดข้างนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ที่ปัดมัสคาร่าเราเรียบร้อยนะคะ แต่จริงเนี่ยตัวนี้ก็ดัดก่อนที่จะปัดมัสคาร่านะคะ จะทำให้งอนนานยิ่งขึ้นนะคะ ก็ดัดอย่างนี้เลย นะ มันจะอุ่นๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะพอดัดเสร็จแล้วนะคะข้างนี้จะงอนมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยงอนงอนมากขึ้นกว่าข้างนี้อีกนะคะ ดูตัวต่อไปนะคะตัวนี้เป็นแปรงนะคะแต่ว่าเป็นแปรงดัดขนตาไฟฟ้านั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคล้ายๆกับมาสคาร่าเลยนะพกง่ายนะคะกล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะตัวนี้คุณสมบัติพิเศษของเขาเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ จะ ใช้งานง่ายนะคะใช้งานง่ายกว่าตัวเมื่อสักครู่นี้นะตีว่านะแล้วก็เขามีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเปิดปุ๊บเขามีแสงไฟด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่โอ้โหแบบเราดัดตอนที่มืดๆได้เลยสบายๆนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะวิธีการใช้ก็จะเหมือนกันค่ะเขาก็จะมีเป็นเป็นยางสีแดงแบบนี้นะคะถ้ายางเปลี่ยนเป็นสีใสแสดงว่าพร้อมใช้งานนะคะตรงนี้ก็จะมีความร้อนขึ้นมาให้เราดัดขนตานั่นเองนะคะส่วนตัวนี้จะใช้ถ่าน เอ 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 เช่นเดียวกันนะคะใช้ถ่านอยู่ หนึ่งก้อนเท่านั้นเองนะคะวิธีการใส่ถ่านเนี่ยเขาก็จะเปิดด้านบนนะคะก็อย่างนี้นะคะข้างในก็จะใส่ถ่านหนึ่งก้อนเท่านั้นนะคะวิธีการใช้ก็เปิดได้เลยนะคะเปิดมาก็จะมีแสงไฟนะคะรอให้ยางนี่เปลี่ยนเป็นสีใสนะคะตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเร็วมากๆเลยนะคะพอเปลี่ยนเป็นสีใสเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปัดได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะตรงที่ว่ามันสามารถปัดได้แม้กระทั่งเราปัดมาสคาร่าแล้วเรียบร้อยนะคะวิธีการปัดเนี่ยเราก็จะแช่ไว้นะคะที่โคนของขนตานะคะแช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะรู้สึกอุ่นๆนิดหน่อย ถ้าใช้ที่ดัดขนตาตัวนี้นะคะจะหมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของขนตาหักได้เลยนะคะจะเห็นได้ว่ามันงอนขึ้นมากๆเลยนะคะเท่ากับข้างนี้แล้วเรียบร้อยนะคะมาดูตัวต่อไปนะคะสาวๆที่ชอบทำเล็บนี่ต้องชอบมากๆแน่ๆเลยตัวนี้ค่ะนี่เลยตัวนี้จะเป็นชุดนะคะตกแต่งเล็บนะคะเรียกได้ว่าเป็น five in one นะคะนี่เลยห้าในหนึ่งเดียวนะคะคือเขาจะมีหัวหลายอย่างที่แล้วแต่เราจะเลือกใช้กันไปก็จะมีทั้งหัวขัดผิวเล็บแบบนุ่มหัวตะไบละเอียดนะคะหัวแคะเล็บและตะไบหยาบหัวขัดผิวเล็บทรงกรวยนะคะแล้วก็มีอีกเยอะเลยนี่มีอยู่ห้าอย่างด้วยกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นตลับของเขานะคะพกง่ายพกพาง่ายนะคะไปไหนก็ได้เลยนะเปิดออกมานะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ข้างในจะเป็นเครื่องนะคะแล้วก็มี มีหัวที่ติดอยู่กับเครื่องหนึ่งหัวนะคะแล้วก็จะมีอีกสี่หัวนะคะคือเป็นห้าหัวรวมกันห้าหัวด้วยกันนะคะเดี๋ยวที่จะลองใช้ให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้จะใช้ถ่าน เอ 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 เช่นเดียวกันแต่ว่าใช้สองก้อนนะคะวิธีการใส่ถ่านก็เปิดฝาตรงนี้นะคะ ปึ๊บก็จะมีใส่ถ่านตรงนี้สองก้อนนะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเขาก็จะอยู่ด้านข้างนี้นะคะเป็น on แล้วก็ off นะคะ พอเราจะใช้นะคะแล้วก็เลือกหัวที่เราต้องการจะใช้นะคะจะมีอยู่ห้าหัวด้วยกันเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะเดี๋ยวที่จะลองใช้เป็นตัว ตัวนี้ก่อนละกันนะคะ ตัวนี้เป็นตะไบเล็บแบบละเอียดนะคะ แต่ว่าตัวส่วนตัวนี้จะเป็นแบบหยาบนะคะ เดี๋ยวลองใช้ก่อนเนาะ วิธีการใช้นะคะ ก็เราก็จะดึงหัวตัวนี้ออกมา ปึ๊บนะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะ ตรงแท่นของเขา แล้วก็ตัวนี้มาเสียบลงไป ปึ๊บ ง่ายๆแบบนี้เองนะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราใช้แล้วก็เปิดนะคะ ปุ่ม on ตรงนี้ มันก็จะทำงานเอง ตอนนี้มันหมุนอยู่นะคะ ดูออกหรือเปล่าว่ามันหมุนอยู่ นี่ เครื่องเสียงไม่ได้ดังมากมายอะไรนะคะ แล้วก็ใช้แล้วก็มาตะไบเล็บได้เลย นี่นะคะ โดนผิวไม่เจ็บนะ โดนผิวไม่เจ็บนะคะ เฮ้ยมันเจ๋งมากอ่ะ คือมีเซตนี้ได้เปิดร้านได้เลยอ่ะ <laughs> นัตตี้ซารอน ตัวนี้เป็นตัวขัดผิวเล็บนะคะ ที่แบบชอบ ชอบทาเล็บแล้วแบบเล็บเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้ขัดได้นะคะ ก่อนที่เราจะทาเล็บสีอื่นนั่นเองก็ อ่ะ ใส่เรียบร้อย ก็ขัดผิวเล็บ นี่ เออว่าเจ๋งอ่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะ สาวๆที่ชอบทาเล็บนี่ต้องชอบมากแน่เลยตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้เป็นเครื่องของเขานะคะ จะมาในกล่องแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่เรียกได้ว่าทำให้เล็บของเราที่เราทาเนี่ยแห้งเร็วและก็สวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่มาดูข้างกล่องก่อนดีกว่านะคะ คุณสมบัติของเขาก็จะสามารถใช้ได้ทั้งที่มือและที่เท้าด้วยนะ เฮ้ยเจ๋งอะนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะใช้ถ่าน เอ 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 เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะใช้ถึงสามก้อนนะคะ นี่ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ส่วนตัวเครื่องของเขานะคะ ก็จะมีด้านในนะคะ จะเป็นพัดลมนะคะ ตัวนี้จะเป็นพัดลม แล้วก็ส่วนด้านบนตัวนี้จะเป็นแสง ยู วี ที่ให้ความอุ่นนั่นเองกับการอบเล็บของเรา แล้วก็เป่าเล็บของเราโดยพัดลมนี่เองนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นตัวกดนะคะ เวลาที่เราจะใช้เราก็จะกดปึ๊บลงไปนะคะ กดตรงนี้นะเบาๆนะคะ ก็จะเครื่องก็จะทำงานนั่นเอง แล้วก็ส่วนด้านล่างนะคะ จะมีเป็นเลขที่ให้เราเลือกว่าเราจะใช้แบบไหน ถ้าเราเลื่อนไปที่เลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์นี่คือจะเป็นการใช้พัดลมในการเป่าเล็บนะคะ ส่วนเลขหนึ่งแล้วก็ดันขึ้นไปปึ๊บ เลขหนึ่งนี้จะเป็นไฟเป็นแสง ยู วี นะคะ ในการอบเล็บของเราเอง เดี๋ยวจะมาลองพัดลมก่อนดีกว่า สมมติว่าเราทาเล็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการยื่นมือเข้าไปแบบนี้แล้วก็กดนะคะ อ่า แล้วก็กดแบบนี้ เครื่องจะทำงานนะคะ อันนี้จะเป็นพัดลมนั่นเองที่อยู่ข้างในนะคะ ข้างใน เย็นน่า เย็นมากเลยแต่ว่ามันก็จะใช้เวลาหน่อย มันจะอาจจะเมื่อยมือหน่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าเพื่อความสวยเราทนได้อยู่แล้ว มาดูตัวเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งแล้วก็ดันขึ้นไปปึ๊บนะคะ แล้วก็ วิธีการใช้ก็กดเช่นเดียวกันนะคะ เฮ้ยเก๋อ่ะ อันนี้เป็นแสง ยู วี นะคะ นี่มีเครื่องนี้ก็เปิดร้านได้เช่นเดียวกันนะคะ นัตตี้ซารอน นี่ นะคะก็ เจ๋งอะชอบตัวนี้ก็ชอบมากๆนะคะก็สามารถใช้เท้าได้ด้วยเหมือนกันก็ตัวนี้ก็ก็จะมีตัวกันลื่นนะคะ กันลื่นมีอยู่สามจุดนะคะก็วางที่พื้นแล้วก็เอาเท้าเข้าไปได้แต่ว่าเวลาเอาเท้าเข้าไปที่เราทาเล็บเสร็จแล้วก็ระวังตรงนี้หน่อยนะคะมันอาจจะไปโดนเล็บของเราที่มันยังไม่แห้งนั่นเองสำหรับตัวสุดท้ายนะคะชิ้นที่ห้าเป็นตัวที่หลายคนสนใจมากที่สุดถามนัตตี้ว่ามันใช้ยากหรือเปล่านะคะตัวนี้เป็นเครื่องกันคิ้วนะคะนี่ มาครบเซตขนาดนี้นะคะกล่องจะมาแบบนี้จะมี before and after ด้วย มีการเสร็จแล้วสวยงามเชียวนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็คุณสมบัติของเขานะคะน้ำหนักเบามากจากที่ใช้มาน้ำหนักเขาจะเบามาก น้ำหนักเบาใช้ง่ายนะคะดีกว่าที่เราไปใช้แบบใบมีดโกนธรรมดานะคะมันอาจจะแบบ กันพลาดได้หรืออาจจะโดนผิวเราทำให้เลือดออกได้นี่อันตรายมากๆเลยแล้วก็ส่วนแปรงของเขาก็จะเป็นแบบสแตนเลสนะคะสามารถล้างน้ำได้ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะคะส่วนตัวนี้จะใช้ถ่านอยู่หนึ่งก้อนนะคะถ่านก็จะเปิดเข้ามาข้างในแล้วก็ใส่ถ่านตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะคะเปิดจะไปที่เลขหนึ่งนะคะปิดจะอยู่ที่เลขศูนย์นั่นเองนะคะแล้วก็เขาจะมีหัวให้เปลี่ยนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ใช่เยอะหรอกมีหัวอยู่สองหัวนะคะเดี๋ยวนะนัทที่เปิดฝาให้ดูนะคะนี่ก็จะมีฝาปิดอยู่ อันนี้จะเป็นหัวใบมีดที่เป็นขนาดใหญ่ ขนาดยาวขนาดที่ยาวขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีหัว ขนาดเล็กด้วย นี่นะคะ ก็เลือกใช้ตามที่เหมาะสมได้เลยนะคะแล้วก็จะมีหัว สองหัวตัวนี้นะคะเป็นหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่ที่สำหรับเอาไว้กันจรด้านข้างนั่นเองนะคะก็วิธีการใช้ตัวกันจรนี้นะคะ เราก็จะใช้ ครอบลงไป ที่ตัวนี้ได้เลย นี่พอเราครอบเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็เปิด แล้วเราก็กันจรตรงนี้นะคะ นี่นะ มาดู วิธีการกันคิ้วนะคะส่วนการคิ้วนี่นัตตี้จะชอบใช้เป็นตัวหัวเล็กๆแบบนี้นะคะส่วนวิธีการเปลี่ยนหัวง่ายมากๆนะคะเขาจะมีลูกศรตัวเล็กๆตัวนี้นะคะแล้วก็หมุนตามที่เขาบอกปึ๊บหมุนปั๊บแล้วก็ดึงออกนะคะ พอดึงออกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะเปลี่ยน แล้วก็ดูให้มันตรงล็อกตรงล็อกนะคะพอตรงล็อกเสร็จแล้วแล้วก็หมุนปั๊บปึ๊บอ่ะได้เสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นหัวเล็กๆแบบนี้นะคะวิธีใช้ก็เปิดได้เลย เปิดให้มันไปอยู่ตรงเลขหนึ่งนะคะ หรือที่จัดการให้ดูก่อนนะคะส่วนใบมีดตัวนี้โดนผิวไม่ได้เจ็บนะคะไม่ใช่โดนแล้วแบบจะบาดไปเลยนะที่จัดการให้ดูตรงที่มีขนตรงเนี้ย เดี๋ยวจะทำให้ดู ที่มีขนตรงนิ้วเนี่ย เห็นไหม นี่เป็นไงหายไปเลย เฮ้ย มันก็จะทำให้การกันคิ้วของเราเนี่ย control ง่ายยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยธรรมชาติที่ไม่ได้ทาอะไรเลยไม่ได้ปัดมาสคาร่าคิ้วอะไรทั้งสิ้นนี่เป็นคิ้วธรรมชาตินะคะ ให้ดูเลยขนคิ้ว คิ้วเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะมากันให้ดูเลยดีกว่านะจ๊ะใช้กระจกวิเศษกระจกวิเศษของนัตตี้นะคะ เอาเริ่มตรงไหนดีอ่ะ ไอ้จริงนัตตี้ก็ <coughs> นัตตี้ก็ไม่ได้เป็นคนที่ชำนาญเกี่ยวเรื่องการกันคิ้วสักเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่นะคะ นะก็จะเปิดก่อนเปิดปุ๊บเราก็จะ เก็บส่วนที่เป็นเป็นส่วนเกินนะคะ เฮ้ยทำง่ายอ่ะ เออ ด้วยความที่เขาหัวเล็กเขาสามารถ control ได้นะคะ นี่ นี่ค่ะนัตตี้กันเสร็จแล้วทั้งสองด้านนะคะจะดูเป็นระเบียบมากขึ้นกว่าตอนที่ไม่ได้กันนะคะแล้วตรงนี้เนียนมากเลยอ่ะ การทำความสะอาดนะคะเขาจะมีเป็นแปรงเล็กๆมาให้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถใช้แปรงนะคะในการปัดเส้นขนที่มันติดอยู่ที่ใบมีดอย่างนี้ได้นะคะหรือว่าจะนำ หัวตัวนี้นะคะไปล้างน้ำเลยก็ได้นะคะเป็นหัวที่ไม่ขึ้นสนิมนะคะก็ล้างน้ำได้ปกติหมดเรียบร้อยแล้วทั้งห้าอย่างนะคะเย้ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับสาวๆยุคใหม่นะคะที่ช่วยเพิ่มความสะดวกนะคะในการไม่ว่าจะเป็น ดัดขนตานะคะเป็นแปรงดัดขนตานะคะเป็นอุปกรณ์เป่าเล็บนะคะ two in one นะคะเป็นอุปกรณ์ขัดเล็บนะคะ five in one นะคะ กันคิ้วไฟฟ้าและก็เครื่องดัดขนตาไฟฟ้านั่นเองทั้งห้าชิ้นที่นำมาบอกเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ติดตามชมคลิปนัตตี้นะคะส่วนใครที่สนใจอยากที่จะซื้อนะคะอุปกรณ์ gadget นะคะจาก Lesasha Beauty ตัวนี้ก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะคะตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปที่เขามี บูธของเลอซาช่านะคะก็สามารถไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยละกันนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะไปแล้วนะคะเจอกันได้ในคลิปหน้านะอย่าลืมติดตามทางด้านของแฟนเพจนะคะและทางด้านของ ไอ จี ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย